สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศวันที่ 9 ธันวาคม ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงบ่าย พยากรณ์อากาศวันที่ 9 ธันวาช่วงบ่ายคาดว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 16-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ 7 วัน ในช่วงวันที่ 9-10 ธันวาคาดว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 16-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 11-13 ธันวาคาดว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส โดยมีฝนหรือฝนฟ้าคะนอง10% ถึง 30% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 16-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงวันที่ 14-15 ธันวาคาดว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 15-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองส่วนเกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรแล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน